ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเครื่องGS Spa เนี้ยอันนี้ทำยังไงนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะนิวก็ตอนแรกเนี่ยคือหน้าหนูว่าล้างสะอาดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอาตัวเนี้ย น้ำยาเนี่ยนะคะใส่ตรงนี้ค่ะ ก่อนเปิดเครื่องเนี่ยทาให้ทั่วหน้านะคะ ทาให้ทั่วหน้า ซึ่ง ก่อนจะเปิดเครื่องเพราะนี้จะได้ไม่ต้องเลอะมือนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยาสำหรับดีท็อกนะคะ แล้วเวลาทำเนี่ยใช้แค่2นาที ปกติแล้วถ้าเกิดเราทำครึ่งหน้าเนี่ยก็จะเห็นผลชัดแจ้งเลยแต่อันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะโชว์วิธีการทำเนี่ยนะคะ เราแค่ทาให้ทั่วค่ะ ปกติเนี่ยเวลาถ้าเราทำเองเนี่ยต้องทำคอด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเลอะ <laughs> นี่ค่ะขอโทษจ้ะ นี่นะคะ ทาให้ทั่ว แค่ทาให้ทั่วนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ย เวลาใช้นะคะ ก็มือต้อง ฉีดมือให้ชุ่มนะคะ ข้างที่เราจะใช้ ถ้าเราทำให้ตัวเองเราก็แค่ทำอย่างนี้ แล้วก็กดเบอร์1สำหรับดีท็อกผิวตั้งไว้อยู่ที่2นาทีนะคะ ซึ่งตรงนี้เวลาพี่มดทำให้คนอื่นเนี่ยจะต้องเอามือแตะอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ เราได้ยินเสียงปิ๊บนี่แสดงว่าเครื่องทำงาน แล้วก็แค่ถูขึ้นถูลงเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วทำแค่นี้เอง ตรงนี้แล้วก็ รู้สึกอะไรไหมคะ ไม่รู้สึกเนาะ
ไม่รู้สึก
ค่ะ แต่เดี๋ยวจะเห็นถึงความใส ตรงนี้เครื่องนี้ช่วยหมดเลยนะคะ ทั้งเม็ดสีผิว ริ้วรอย แล้วก็รูขุมขน แต่หนูยังเด็กอยู่แล้ว ผิวยังสวยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะช่วยทำให้เวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ย มันทำความสะอาดล้ำลึกถึงใต้ผิวชั้นในนะคะ และใช้ลองเทอมเนี่ยจะช่วยการป้องกันฝ้า แล้วก็ทำให้ริ้วรอยอะไรเงี้ยค่ะ ป้องกันการเกิดริ้วรอย หรือว่าคนมีริ้วรอยอยู่แล้วทำให้ริ้วรอยแบบว่าตื้นขึ้นนะคะ สวยได้ระยะยาวเลย ทำแค่2นาที เวลาบางคนชอบอยากให้หน้า V shape อ่ะ จะเน้นตรงนี้ เนี่ยค่ะ จะเน้นตรงคางเยอะๆนะคะ ไม่ได้ต้องทำยากเลยเลยค่ะ ก็แค่ไถให้ทั่วนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด เพราะว่าจะได้ ใช้เวลาสั้นลงนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนที่2นะคะ ก็ใส่ครีม อันนี้ใช้สีฟ้านะคะ ทาให้ทั่วหน้า วิธีการทำเนี่ยค่ะมันไม่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะเครื่องกับตัวเจลนี่แหละมันเป็นการทำงานกันของเราเนี่ย ตรงนี้มันเป็นเทคโนโลยีของ ageLOC คือจะสวยอย่างนี้ตลอดกาลระยะยาว ล็อกอายุผิวนะคะ เพราะอันนี้นะคะเราก็กดเบอร์2นะคะ มือที่ใช้ก็มือชื้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แตะ แต่อันนี้นะคะมันจะดีตรงที่ว่าเมื่อกี้เราดีท็อกซ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันนี้จะเพิ่มทรีทเมนต์เข้าไป จะทำให้ผิวสวยระยะยาว เนี่ยค่ะ ขั้นตอนไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ถูขึ้นถูลงเท่านั้นเอง ไม่ได้ต้องอาศัยเทคนิคอะไรเป็นพิเศษ เพราะว่าจะบอกว่าการทำงานของเครื่องอ่ะ กระแสเนี่ย ประจุลบประจุบวกเนี่ย บวกกับการทำงานของเจลอ่ะ มันจะทำให้มันทำงานได้อัตโนมัตินะคะ หลายๆคนเขาอาจจะมีเทคนิคพิเศษ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ถูแค่แบบนี้แหละ อายุตอนนี้ก็จะย่าง 43 แล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรก็ยังดูแลผิวได้ดีระยะยาวนะคะ เพราะว่าของมันดีจริงค่ะ น้ำยาไม่ว่าจะเป็น Detox Treatment แล้วก็ประจุของเครื่องเนี่ยค่ะ เน้นตรงไหนก็เน้นได้เลยค่ะ เนี่ย โอเค เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ล้างออกนะคะ ล้างออกก็เดี๋ยวเรามาดูผิวน้องกันว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวล้างออกก่อน น้องนิวคะใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึกผิวนุ่มขึ้นนะคะเหมือนผิวกระชับขึ้นชอบชอบค่ะ
เพราะหนูว่าดูผิวใสขึ้นเยอะเลยเนาะค่ะ ก็อันนี้นะคะจะบอกว่าเด็กสมัยนี้นะคะ เขาเป็นคนเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นจะบอกให้เลยว่าเครื่องอันนี้เครื่อง GS Spa เนี่ยรับรองว่านิวต้องชอบ แล้วก็เพื่อนหนูทุกคนต้องชอบแน่เลย แล้วทำให้หนูสวยอย่างเงี้ยได้ระยะยาวค่ะ